สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมารับชมกับคลิปรีวิวหอพักนะคะของทาง RC โดยวันนี้นะคะเพชรก็จะพาทุกคนมาชมตั้งแต่ด้านล่างของหอพัก จนไปถึงในห้องพักนะคะว่าในห้องพักเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปรีวิวหอพักกัน ตอนนี้นะคะก็ลงไปทิ้งขยะกับเปลี่ยนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ด้านหน้าหอพักนะคะ ก็จะมีถังขยะเรียงรายกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีจุดแยกขวดกระป๋องแล้วก็ขวดแก้วนะคะ ทางด้านล่างเลยค่ะ ส่วนอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอาคารหอพัก3 นะคะด้านในอาคารหอพัก1นะคะ
เข้ามาด้าน
ก็จะพบกับที่นั่งนะคะ สามารถอ่านหนังสือหรือว่าติวหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่ามีกระดานให้พร้อมเลยค่ะ เป็นจุดติดป้ายนะคะสำหรับแต่ละรุ่นนะคะ ใครที่อยากเห็นหน้ารุ่นพี่นะคะ มาดูได้ที่จุดนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีจุดเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เอาอันเดิมมาวางไว้ที่เดิมค่ะถัดมานะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องสมุดใต้หอพักค่ะ ก็จะมีป้ายเวลาการเปิดปิด แล้วก็กฎต่างๆนะคะ ก็สามารถอ่านได้ทางด้านหน้าเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีแอร์นั่งอ่านหนังสือหรือว่าเล่นบอร์ดเกมได้ด้วยค่ะ
สำหรับ
ก็จะมีมุมอ่านหนังสือ แล้วก็มีมุมติวหนังสือด้วยนะคะ ก็จะมีไวท์บอร์ดให้ว่าจะจัดไว้สำหรับการประชุมก็สามารถจัดได้นะคะ
หรือ
มาทางด้านนอกนะคะ ก็จะมีจุดรับพัสดุนะคะสำหรับใครที่ชอบช็อปนะคะ ก็สามารถมารับได้ทางนี้เลยค่ะ เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดสำหรับทิ้งกล่องพัสดุนะคะ เดินมาถึงในจุดนี้นะคะ ก็จะมีร้านค้าใต้หอพักนะคะ ก็จะขายของจีปาถะต่างๆนะคะ หรือว่าของกินเล่นแล้วก็มีมาม่าด้วยนะคะ ทางร้านนะคะก็มีเมนูยำมาม่าแล้วก็มีเมนูต่างๆในแต่ละวันที่แตกต่างกันนะคะ
ต่าง
ในตู้เย็นนะคะก็มีเครื่องดื่มสามารถมาเลือกชิมช็อปใช้ได้เลยค่ะ
สาม
ในอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีโต๊ะมากมายเลยค่ะ พร้อมกับเก้าอี้ สามารถมาอ่านหนังสือหรือว่าทานอาหารได้เลยค่ะ ก็จะอยู่ติดกับห้องอุ่นอาหารนะคะ ที่เรากำลังจะเดินไปในที่ถัดไปค่ะ ทางด้านหลังสุดนะคะ
Wow.
ก็จะมีโต๊ะยาวนะคะสำหรับนั่งทานอาหารหรือว่านั่งคุยนั่งติวหนังสือกับเพื่อนๆก็มีจุดกรอกน้ำทางด้านซ้ายที่เห็นอยู่ติดกับเสาเลยค่ะ
แล้ว
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอุ่นอาหารนะคะ ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ ก็จะมีทั้งไมโครเวฟและตู้เย็นเลยค่ะ ไมโครเวฟก็มีแยกสำหรับชาวอิสลามด้วยนะคะ ก็จะมีแยกสำหรับใส่เครื่องดื่ม
คะ
แล้วก็ใส่อาหารสดและผักสดนะก็จะมีโซนล้างของให้ด้วยนะคะ
นะคะ
แล้วก็สามารถยืมของตรงส่วนนี้ทำอาหารได้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางไปห้องซักผ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปห้องซักผ้ากัน ข้างหน้าห้องซักผ้านะคะ ก็จะมีตู้เครื่องแลกเหรียญด้วยค่ะ ก็จะแลกเป็นเหรียญ10ค่ะ ใช้แบงค์ได้นี่ตามนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศห้องซักผ้านะคะ นักศึกษาก็จะซักกันวันเสาร์อาทิตย์กันเป็นส่วนมากค่ะ ก็จะมีเครื่อง ตู้อบ2ตู้นะคะ ตอนนี้ตอนแรกมีแค่ตู้เดียว จะมีราคาหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ 30 บาทถึง 50 บาทเลย ตามขนาด ทางนี้นะคะก็เป็นห้องประชุมแล้วก็สำนักงานของทางหอพักนะคะ ก็จะอยู่ทางนี้เลย
สำหรับใครที่มีแผลนะคะ สามารถมาขอยาทางด้านนี้ได้เลยข้างๆที่พี่ยามอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็รีวิวข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนชั้น4กัน ขออนุญาตพี่ยามเรียบร้อย ไปรีวิวห้องพักกัน
เปิดประตูเข้ามาด้านในนะคะ สิ่งแรกที่จะพบเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงกลางค่ะ ซึ่งก็จะติดกับทุกห้องเลยนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นตู้ใส่รองเท้าค่ะ ทุกคนก็จะวางอยู่ทางด้านข้างประตูอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องของสุขานะคะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีสายฉีดน้ำแล้วก็มีที่ใส่ทิชชู่ให้อย่างนี้เลยค่ะ ในห้องสุขานะคะ ก็จะมีพัดลมดูดอากาศสำหรับถ่ายเทอากาศให้อีกด้วยนะคะมานะคะก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้าค่ะ แล้วก็จะมีกระจกทางด้านใต้นะคะ ก็จะมีส่วนที่วางของให้ด้วยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ก็จะมีที่วางสบู่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีฝักบัว มีราวสำหรับตากผ้าคุณหนูด้วยนะคะเข้ามาในห้องพักนะคะ ก็จะมีเตียงทั้งหมด2เตียง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า2ตู้ค่ะ โดยในห้องนะคะก็จะมีรูปลั๊กแล้วก็มีรูเสียบสายแลนให้ด้วยค่ะ ในคลิปนะคะก็จะเห็นทั้งโต๊ะและก็เก้าอี้เลยค่ะ ก็จะเป็นของทางหอพักนะคะ แล้วก็ตู้สำหรับชั้นวางของด้านข้างโต๊ะเลยค่ะ
แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้างใต้ค่ะ ลิ้นชักก็จะเป็นแบบนี้เลย
ไฟหัวเตียงนะคะ ก็สามารถเปิดได้นะคะ แบบนี้เลย ห้องนอนนะคะก็จะมีไฟหัวเตียงให้ ส่วนด้านที่ติดม่านนะคะ ก็สามารถรูดม่านได้ค่ะสำหรับใครที่อยากดูวิวนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทางหอพักก็มี ซ่อมแซมนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มตัว แนวกันสาดนะคะสำหรับกันสาดฝน ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
มีแอร์ให้ด้วยค่ะ รีโมทแอร์ก็จะอยู่ทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ชั้นวางของนะคะสำหรับใครที่จะวางของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือว่าหนังสือก็สามารถวางตรงนี้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะคลิปก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวหอพัก ถ้าใครชื่นชอบหรืออยากแสดงความรู้สึกนะคะ สามารถกดไลค์และก็กดแชร์ได้เลยค่ะ รอติดตามกันใน EP หน้านะคะว่า EP หน้าจะเป็นอะไร เจอกันค่ะ บ๊ายบาย